สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel มาดามณัชคนอ่านดวงหรือซิเกิลทาโร่คลิปนี้มาดามจะมาดูผู้ที่เกิดทั้ง สามสิบเอ็ด วันกันค่ะ ประจำเดือนเมษายนปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เรามาเริ่มต้นวันแรกกันเลย คือผู้ที่เกิดวันที่หนึ่ง เราจะมาดูกันนะคะว่าชีวิตโดยรวมการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภมีไหม ก่อนอื่นมาดามขอเรียนชี้แจงก่อนนะคะว่า เป็นการพยากรณ์แบบรวมๆกว้างๆไม่ได้เฉพาะเจาะจงท่านใดไม่ได้เอาดวงของใครมาตั้ง บางครั้งอาจจะมีการคลาดเคลื่อนเกิดขึ้นได้ หากไม่ตรงกับท่านใดมาดามขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาแล้วถูกใจในคำพยากรณ์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อที่จะได้ไม่พลาดข่าวสารการแจ้งเตือนจากมาดาม ใครที่เป็นแฟนคลับมาดามอยู่จะรู้ว่า <coughs> มาดามเปิดสอนลูกเต๋าออราเคิลอยู่ที่สยามดวงอะคาเดมี่ช่วงมีช่วงหนึ่งที่ลูกเต๋าหมดนะคะ จึงไม่สามารถดำเนินการสอนได้ตอนนี้ลูกเต๋ากำลังผลิตอยู่นะคะ จะแล้วเสร็จประมาณปลายเดือนพฤษภาคม ใครที่สนใจอยากจะเป็นนักพยากรณ์มืออาชีพก็ไปสมัครช่วงเดือนมิถุนายนนะคะ บอกรหัส พี เอ็น หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าเรียน บอกรหัส เอ็น ยู หนึ่งศูนย์ คุณจะได้รับส่วนลด สิบเปอร์เซ็นต์ จากค่าอุปกรณ์การเรียนใครสนใจก็ไปสมัครได้นะคะ สำหรับใครที่อยากจะเรียนแบบว่าเจอตัวเป็นๆมาดาม สามารถติดเอ่อสอบถาม ไม่เข้าใจอะไรสอบถามกันได้ทันทีเลย ก็ไปสมัครที่สมาคมโหราศาสตร์นานาชาติสาขาบางขุนนนท์ มาดามสอนประจำอยู่ที่นั่นนะคะ จะเปิดคอร์สคอร์สใหม่วันที่ เจ็ด มิถุนา เริ่มเรียนกันตั้งแต่เวลา สิบนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกา เรียนวันเดียวจบ คุณสามารถเป็นนักพยากรณ์ได้เลยนะคะ แล้วจบแล้วขอใบประกาศจากทางสมาคมโหราศาสตร์ได้จะเอ่อคุณจะได้รับใบประกาศเพื่อที่จะได้มีสมาคมโหราศาสตร์รองรับในความสำเร็จของคุณนะคะ เอาละค่ะ เรามาดูกันนะคะว่าผู้ที่เกิดวันที่หนึ่ง ประจำเดือนเมษายนเนี้ยชีวิตโดยรวมของของคุณการงานการเงินความรักสุขภาพ โชคลาภจะมีไหมจะเป็นอย่างไรนะคะ ในช่วงนี้เราต้องยอมรับกันว่ามันเป็นช่วงของวิกฤต ดังนั้นน่ะเราก็จะมาดูว่าผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งจะข้ามผ่านวิกฤตได้ไหมมาดามขอเป็นตัวแทนของผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งนะคะ จับไพ่แทนคุณเราจะดูแบบจักรราศีรอบนี้มาดามบอกแล้วว่าจะดูให้อย่างละเอียดเราก็จะดูกันอย่างละเอียดนะคะ ขออนุญาตจับไพ่ก่อนค่ะสี่ ห้า ค่ะ สำหรับผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งประจำเดือนเมษายนนี้นะคะ ช่วงนี้บอกก่อนเลยว่าต้องทำใจนะกับภาวะเศรษฐกิจที่มันวิกฤต รายได้หรือไม่ว่าจะรายได้หรือทุกสิ่งทุกอย่างในในในชีวิตของคุณไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงิน มันก็เป็นช่วงที่ไม่ค่อยมั่นคงเท่าไหร่นัก เราจะต้องมันเหมือนว่าเงินผ่านมือผ่านแล้วก็ออกไปนะคะ มันมีแค่เพียงเพียงเงินหมุนหรือบางครั้งต้องระมัดระวังเรื่องค่าใช้จ่าย มันจะกลายเป็นว่าจะทำให้คุณมีหนี้สินล้นพ้นตัวได้นะคะ เพราะฉะนั้นนะที่สำคัญที่สุดเลยคือว่าอย่าไปใจอ่อนกับใครนะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งเนี่ยศักดิ์ศรีกินไม่ได้นะในช่วงนี้ไม่ว่าใครจะมามองว่าเราจะปฏิเสธนู่นนี่นั่นแล้วอุ้ยเราเป็นคนงกเราเป็นคนไม่มีแล้วสงสัยตอนนี้แย่แล้วเออใช่มันแย่ด้วยกันทุกคนทั้งนั้น เพราะฉะนั้นอย่าเอาศักดิ์ศรีมาทำให้ตัวเราต้องมีเรื่องเดือดร้อนเกิดขึ้นได้นะ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งจะเตือนก่อนเลยว่า คุณเป็นคนที่ขี้ใจอ่อนขี้สงสารแล้วก็เป็นคนที่เวลารักใครรักจริง ดังนั้นน่ะตรงจุดอ่อนตรงนี้มันจะทำให้คุณเองเนี่ยปฏิเสธคนไม่ออก ด้วยดวงของคุณเนี่ย เป็นดวงที่นารีอุปถัมภ์ในที่นี้ถ้าคนที่เข้ามาในเอ่อ ผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งเนี่ยถ้าเข้ามาในที่นี้ถ้าเป็นผู้ชายเนี่ยก็ถือว่าโชคดี คุณเข้าไปใกล้ชิดผู้หญิงหรือใกล้ชิดผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเนี่ยเขาจะให้ความรักให้ความช่วยเหลือคุณได้ แต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงก็บอกก่อนเลยว่าคุณมีโอกาสที่จะเสียเปรียบเพศตรงข้ามนะคะ หรือไม่ก็ ผู้ที่ด้อยกว่า ผู้ที่ด้อยกว่าในที่นี้ไม่จำเป็นต้องเป็นผู้ชายนะเป็นผู้หญิงคุณก็เสียเปรียบได้ ดังนั้นผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งในช่วงเดือนเมษายนนี้ให้คุณอยู่ใกล้ๆผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่เข้าไว้นะคะ ผู้หญิงที่เป็นผู้ใหญ่ในที่นี้ก็ต้องมีฐานะที่ดีกว่าเรา มีความเป็นอยู่ที่มั่นคงกว่าเรา เขาจะมองเห็นว่าเออช่วงนี้เราอาจจะเป็นเงินหมุน เราเดือดร้อนอะไรเขายังช่วยเหลือเราได้ แต่ถ้าคุณไปเข้าใกล้คนที่ด้อยกว่าคุณต่อให้เป็นผู้ใหญ่กว่าแล้วเขาด้อยกว่า คือเราต้องคอยช่วยเหลือเขากลายเป็นว่าคุณก็กลายเป็นเหมือนเตี้ยอุ้มค่อมอดไม่ได้ที่จะต้องช่วยเหลือ เพราะฉะนั้นผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งในช่วงเดือนเมษาเดือนขออภัยในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยควรที่จะต้อง เอ่อดูแลตัวเองดูแลจิตใจตัวเองแล้วก็พยายามที่ทำให้พยายามหนักแน่นให้มากๆหน่อยคิดถึงตัวเองบ้างนะคะถ้าเรามัวแต่ว่า ศักดิ์ศรีว่าโอ๊ยไม่อยากให้ใครมาดูถูกว่าเราไม่มีไม่ได้คุณอาจจะถ้าคุณอาจที่จะไปติดร่างแหอย่างอื่นด้วยอย่างเช่นว่าเขาเอาเอกสารอะไรมาให้คุณช่วยเซ็นค้ำประกันให้หน่อยสิไม่เดือดไม่ทำให้เดือดร้อนหรอกแต่ว่ามันเซ็นไปแล้วมันเกิดเดือดร้อนล่ะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะเอาละค่ะเรามาดูว่ารายได้ของผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งเนี่ยในช่วงเดือนเมษายนนี้จะเป็นอย่างไรรายได้กว่าจะได้มาเนี่ยมันต้องใช้ความเหนื่อยยากยากลำบากอย่างมากเลยนะมันต้องฝ่าฟันมันจะต้อง <coughs> เขาเรียกว่าต้องเหนื่อยมากเป็นมากกว่าปกติ แต่ค่าใช้จ่ายแล้วเป็นยังไงค่าใช้จ่ายมันก็กลายเป็นว่าเราอยากให้ครอบครัวมีความสุขดังนั้นค่าใช้จ่ายมันก็เลยจะมาจากการที่ว่าเราหมดไปกับคนกับคนในครอบครัว แล้วก็ที่สำคัญต้องระมัดระวังด้วยว่า คนในครอบครัวอย่างเดียวไม่พอระวังคนที่เรารักหรือระวังคนที่เรารู้สึกว่าไว้วางใจเป็นพิเศษอ่ะแล้วเข้ามาขอหยิบขอยืมเราหรืออาจจะว่าไม่ยืมก็ได้ช่วยเซ็นค้ำประกันให้หน่อยอย่างที่มาดามพูดไปในทีแรกระวังการติดร่างแหระวังจะเดือดร้อนไปด้วยนะคะช่วงนี้คุณอาจจะรู้สึกอึดอัดว่าทำมาหากินยากลำบากเหมือนกับเราอะออกไปสู่โลกภายนอกไม่ได้อาจจะต้องทำอะไรที่อยู่กับที่อยู่กับบ้านแต่ถามว่าคุณเป็นคนเก่งไหมคุณเป็นคนเก่งคุณเป็นคนมีความสามารถคุณสามารถที่เขาเรียกว่าก๊อปปี้งานคนยังได้เลยอะไรก็ตามที่ตอนนี้คุณอะไปพลิกวิกฤตให้เป็นโอกาสดีกว่าคุณเป็นคนที่เรียนรู้เร็ว รู้อะไรได้เร็วก็และอีกอย่างสิ่งที่สำคัญเมื่อเวลาเราเรียนรู้เร็วแล้วทำอะไรได้แล้วมันมีโอกาสที่จะทำให้ เรามีรายได้ผ่านมือตลอดเวลาเนี่ยระวังโดนคนลอกเลียนแบบด้วยเช่นกันนะคะทีนี้เรามาดูว่าถ้าเกิดว่าผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งเดือดร้อนขึ้นมาเราจะไปพึ่งพาใครได้พึ่งพาญาติพี่น้องก็พึ่งพาได้นะญาติพี่น้องเป็นคนมีตังนะคะโดยเฉพาะว่าเราควรไปพึ่งพาญาติพี่น้องที่เป็นผู้หญิง ที่เขาอะดูดูมีเงินดูสูงศักดิ์กว่าเราเขาจะให้เราพึ่งพาได้เขาเมตตาเราอยู่นะเขารักเราเมตตาเราเพราะว่าเขาเห็นว่าเราเป็นคนที่ค่อนข้างอ่อนน้อมถ่อมตนถามว่าพึ่งคุณพ่อคุณแม่ได้ไหมสำหรับคนที่คุณพ่อคุณแม่ยังมีชีวิตอยู่พึ่งได้นะคะคุณแม่พึ่งได้คุณพ่อก็พึ่งได้ เพราะว่าท่านเก่งด้วยกันทั้งคู่แต่คุณแม่เป็นคนที่ใจอ่อนที่สงสารรักลูกเพราะฉะนั้นเวลาเราเดือดร้อนจริงๆเราไปขอความช่วยเหลือท่านก็ให้นะคะถามว่าเพื่อนฝูงพึ่งได้ไหมเพื่อนฝูง ผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งถือว่าโชคดีตรงที่ว่าเพื่อนฝูงอาจจะเอางานมาให้เรานะคะก็ถ้าจะพึ่งก็พึ่งเรื่องงานได้แต่ถ้าจะไปพึ่งเรื่องเงินนะเพื่อนเพื่อนอาจจะไม่ค่อยให้ตรงเรื่องเงินแต่อาจจะแนะนำงานให้ว่าทำอันนั้นสิทำอันนี้สิมันมันอาจที่จะทำให้ส่งผลให้เรามีรายได้ขึ้นมาได้นะมันก็ถือว่าดีอย่างนึงดีขึ้นมาระดับหนึ่งเพราะฉะนั้น ผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งเรามาดูว่า ถ้า การเงินเป็นแบบนี้แล้วแล้วงานล่ะงานธุรกิจหรือบางคนเนี่ยทำธุรกิจส่วนตัวอยู่ธุรกิจจะเป็นอย่างไรในในช่วงนี้นะคะธุรกิจของคุณในช่วงนี้ถือว่าโอเคอยู่นะยังไปได้อยู่แต่ระมัดต้องระมัดระวังว่า ต่อให้เราเก่งให้เราฉลาดแค่ไหนก็ระวังคนที่เขาจะเข้ามาลอกเลียนแบบธุรกิจเราได้นะถ้าเกิดว่า ช่วงที่มัน จังหวะที่ว่ามันวิกฤตแบบนี้คนนะทุกคนนะเขากำลังมองเลยว่าอะไรที่มันที่มันทำแล้วมันดีนะคะทีนี้ถ้าเกิดว่าเราทำอะไรแล้วเนี่ยแล้วมันเป็นการที่ เป็นความลับเราก็ควรจะเป็นความลับกับเพื่อนหรือเป็นความลับกับคนที่รู้จักที่เข้ามาตีสนิทไม่ควรที่จะให้เขารู้ไม่งั้นคุณก็จะถูกเขาขโมยไอเดียคุณไปได้นะคะมีไอเดียอะไรแปลกๆใหม่ๆไม่ควรที่จะเอาไปบอกให้ใครรู้เราเก็บงำไว้แล้วเราก็ทำเลยทีเดียวนะคะมันก็จะประสบความสำเร็จได้แต่ว่าเงินอ่ะมันยังเก็บไม่อยู่นะมันประสบความสำเร็จก็จริงมันมีเงินไหลเข้ามาก็จริงแต่มันเป็นช่วงภาวะที่เรียกว่า ค่าใช้จ่ายเยอะอ่ะมันก็เลยกลายเป็นว่าเหมือนแค่เพียงเงินผ่านมือเท่านั้น ทีนี้เรามาดูถึงเรื่องความรักสำหรับ ผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งนะคะว่าคนโสดล่ะจะเป็นยังไงคนโสดช่วงนี้เนื้อหอมนะมีคนเข้ามาเยอะจะเจอคนมีเสน่ห์และตัวคุณเองก็มีเสน่ห์มีคนเข้ามาเยอะด้วยเช่นกันไม่รู้จะเลือกใครดีแต่สำหรับเอ่อ <coughs> คนที่เขาเข้ามาในในช่วงเนี้ยในช่วงเดือนเมษาเนี่ยเขาเองเขาก็เป็นคนมีเสน่ห์ด้วยเช่นกันแต่ที่ที่สำคัญคือว่าเขาเป็นคนที่มีตัวเลือกเยอะ แต่เขาเลือกคุณนะคะเขาเลือกคุณเพราะมองเห็นความ ความโดดเด่นของคุณแล้วมองว่าคุณอยู่ใกล้ชิดคุณแล้วรู้สึกมีความสุขคุณเป็นคนที่อารมณ์อร่วยอ่อนอ่อนผ่อนตามพูดจาไม่แข็งไม่แข็งกระด้าง คนเกิดวันที่หนึ่งในในในช่วงเดือนเมษายนเนี้ยอาจจะเป็นช่วงสวนกระแสกับกับอารมณ์จริงๆนะคุณไม่ค่อยอารมณ์ร้อนจนเกินไปคุณสามารถควบคุมอารมณ์ของคุณได้เพราะฉะนั้นนะคนที่เข้ามาเขาจะมีความรู้สึกว่า เขาชื่นชมคุณเขารักคุณแล้วถามว่า เขารักคุณจริงไหมเขาก็รักคุณจริงนะแต่บังเอิญว่าเขามีเสน่ห์คุณจึงมีคู่แข่งเยอะเพราะฉะนั้นว่าสิ่งที่ ทำให้คุณมีคู่แข่งเนี่ยแล้วคุณเกิดว่าคุณสนใจเขาคุณรักเขาหรือว่าเขาสนใจคุณเขารักคุณเนี่ยคุณควรทำยังไงคุณก็ควรทำตัวให้ชัดเจนนะคะไม่ใช่ว่า เดี๋ยวก็เจอเดี๋ยวก็ทิ้งไปคือแบบว่าเหมือน เหมือนเบื่อเบื่ออยากอยากอ่ะเดี๋ยวอยากมีแฟนฉันก็ทำตัวชัดเจนเดี๋ยวรู้สึกตอนนี้เบื่ออยากจะเป็นมีโลกส่วนตัวก็ทำนิ่งหายไปอันนั้นนะคนอื่นเขาจะเขาก็จะคว้าไปกินถ้าเกิดคิดว่าเราเจอคนดีคนถูกใจแล้วเราควรทำตัวให้ชัดเจนนะคะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วเรามาดูกันนะคะว่ามันจะเป็นอย่างไรคนที่มีครอบครัวแล้วอยู่กินด้วยกันแต่งงานกันแล้วเนี่ยผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งช่วงเนี้ยต้องระมัดระวังอารมณ์ของเราหน่อยนะคะบางครั้งบางคราเนี่ยเราอาจจะมีคำพูดที่แรงเกินไปมันอาจจะเป็นจังหวะที่ว่าอยู่กับบ้านอยู่กับที่ด้วยกันไม่ค่อยได้ไปไหน จริงๆแล้วอ่ะคุณเองก็เป็นคนรักครอบครัวข้อคู่ครองของคุณเขาก็รักครอบครัวนะเขาก็รักคุณนะแต่ด้วยการที่ว่ามันอยู่ด้วยกันตลอดเกินมากเกินไปมันมีความรู้สึกว่าบางทีเนี่ยจะรู้สึกอึดอัดจะรู้สึกว่าทำนู่นทำนี่ก็ไม่ถูกใจไม่ถูกชะตาไม่ถูกเออไม่ใช่ไม่ถูกชะตาขออภัยค่ะไม่ถูกใจไปซะหมดทุกอย่างจนทำให้คนรักของคุณคู่ครองของคุณเนี่ยเขามีความรู้สึกว่าเขาอึดอัดนะไม่ว่าเขาจะทำอะไรเนี่ยมันไม่ถูกใจคุณไปซะหมดทุกอย่างเพราะฉะนั้นมีอะไรค่อยพูดค่อยจาพูดคุยกันดีๆบางทีเราอาจที่จะมีอารมณ์ที่ขุ่นมัวเนี่ยซ่อนอยู่ในใจต่อให้เราไม่แสดงให้คนรู้ว่าฉันมีความทุกข์นะฉันเครียดนะกับภาวะเศรษฐกิจแบบนี้กับเหตุการณ์วิกฤตที่มันไม่รู้จะข้ามผ่านไปเมื่อไหร่เนี่ยมันก็ทุกคนอ่ะจะมีอารมณ์ตรงนี้แฝงอยู่ในใจด้วยกันทุกคนอยู่แต่ว่าจะแสดงออกมากหรือจะแสดงออกน้อยบางคนไม่ไปแสดงออกกับคนข้างนอกแต่กลับว่าแสดงออกกับคนในครอบครัวแต่จริงๆแล้วคนในครอบครัวเขาก็มีหัวใจนะเพราะฉะนั้นน่ะเราอย่าแสดงให้มากจนเกินไปจนทำให้เขารู้สึกว่าเขาอึดอัดมากจะไปไหนก็ไปไม่ได้มันเป็นช่วงกักตัวไงก็เลยกักอารมณ์กันไว้อยู่ตรงนี้ดีที่สุดคือหาความสุขให้ซึ่งกันและกันทำอะไรเล็กๆน้อยๆกินกันหรือไม่ก็มีอะไรปรึกษาหารือกันว่าณตอนนี้อารมณ์ที่เครียดมันคืออะไรเราควรจะข้ามผ่านมันไปแบบไหนคุยดีๆใส่กันใช้คำพูดหวานๆใส่กันให้นึกถึงวันที่เคยรักกันแรกๆแล้วเราจะรู้สึกว่าคนนี้คือเพื่อนคู่คิดมิตรยามยากของเราเราก็ควรที่จะประนีประนอมรักษาน้ำใจเขาไว้นะคะทีนี้เรามาดูถึงว่า <coughs> ผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งเนี่ย จะมีการเจ็บป่วยอะไรไหมสุขภาพจะเป็นอย่างไรนะคะสุขภาพถือว่าแข็งแรงดีนะสำหรับผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งก็ระวังการที่ว่าอย่ากั้นปัสสาวะบ่อยมันจะทำให้เอ่อกระเพาะปัสสาวะอักเสบได้อาจจะมีอาการของความเครียดเกิดขึ้นด้วยนะมันก็อาจจะว่าระวังเรื่องการเป็นความดันความเครียดที่ทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอเช้าตื่นมาอาจจะมีอาการของการมึนงงแต่ไม่ถึงกับขั้นปวดหัวรุนแรงอาจจะตื่นมาแล้วแลดูงงๆลอยๆนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ถ้าเกิดว่าเราเครียดมากแล้วทำให้เรานอนไม่หลับเนี่ย บางทีอ่ะความดันต่ำมันก็มาเยี่ยมได้นะมันทำให้เรารู้สึกมึนๆงงๆหรือบางทีเราก็ต้องดูด้วยว่าการกินอยู่ของเราเป็นยังไงคนที่อายุห้าสิบอัพบางทีก็จะกลายเป็นความดันสูงได้นะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังเรื่องนี้แต่มันก็ไม่ถึงขั้นรุนแรงเพียงแต่เขาอยากให้เราพักผ่อนให้เพียงพอเราอย่าไปมีความเครียดในสมองเยอะเกินไปอย่ากั้นปัสสาวะมากนอกนั้นแล้วจริงๆแล้วมันก็ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงก็ระมัดระวังเรื่องการเดินการเหินที่บางทีเราชอบเตะนู่นเตะนี่หรือว่าเดินแล้วสะดุดนู่นสะดุดนี่อยู่เรื่อยๆก็ระวังเรื่องหัวเข่าจะมีปัญหาอาจจะสะดุดหกล้มแล้วเข่าไปกระแทกพื้นทำให้มี หัวเข่ามีปัญหาได้นะคะอาจจะเดินติดขัดไม่ค่อยดีเท่าไหร่นักนะคะทีนี้เรามาดูถึงว่า ชาวเอ่อขออภัยค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่หนึ่ง โชคลาภจะมีไหมในช่วงเดือนเมษายนนี้โชคลาภเนี่ยมีนะคะ แต่มาจากเรื่องการงานนะคะ อาจจะมีคนแนะนำงานนู่นนี่นั่นเข้ามาทำให้เรามีงานล้นมือได้ หรือใครที่ทำงานประจำอยู่ก็อาจที่จะไม่ต้องห่วงเรื่องว่าจะตกงานนะคะ ยังมีงานทำอยู่ เพียงแต่ว่าตัวเราต้องรู้จักพูด รู้จักทำอะไรที่เอาตัวรอดให้ได้นะคะ ในช่วงภาวะวิกฤตเนี้ยเราควรกระตือรือร้น เราไม่ควรอยู่นิ่งๆเฉยๆ แล้วก็เราก็ควรที่จะต้อง รักษาเงินของเราไว้ให้ดีๆ อย่าใจดีเกินไปนะคะ เดี๋ยวมันก็ข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปได้ เพราะว่าสำหรับผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งแล้วมาดามมองว่าไม่มีอะไรที่จะน่าเป็นห่วงนะคะ สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือความขี้ใจอ่อน ความขี้สงสาร ขี้ใจอ่อนขี้สงสารมันจะทำให้เราอ่ะเดือดร้อนได้ การเงินของเรามันก็เลยจะกลายเป็นว่าไม่พอใช้ มันจะต้องกลายเป็นเงินหมุน เพราะว่าเรามัวแต่ไปสงสารคนอื่นจนลืมสงสารตัวเราเอง ดังนั้นสิ่งที่ผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งคิดอยู่ในใจว่าฉันคงจะต้องงกกับคนข้างนอกแล้วล่ะ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่คุณทำไม่ได้เลยจริงๆก็คือคุณเป็นคนที่ spoil กับครอบครัวนะคะ เป็นคนที่ spoil ตัวเอง spoil กับครอบครัว ดังนั้นน่ะสิ่งนี้ก็ต้องระวังด้วยว่าการที่คุณ spoil กับคนที่คุณรัก spoil กับตัวเองจนบางทีใช้เงินเราไม่ได้คิด ฉันอยากได้อะไรฉันก็ซื้อแล้วก็ต้องซื้อของดีๆแพงๆด้วย พอมารู้สึกตัวอีกทีเงินขาดมือละ เงินไม่พอใช้ละ อย่าเพิ่งไปใช้จ่ายในตอนนี้มากเกินไปนะคะ บอกให้รู้ก่อนเลยว่าภาวะวิกฤตเนี้ยมันยังไม่รู้เลยว่าเดือนไหนมันจะข้ามผ่านไปได้ มาดามก็ขอภาวนาให้มันข้ามผ่านสักเมษาเมษาพฤษภาเนี่ยให้มันจบจบสักทีเถอะ พอมันก็ไม่ได้ออกไปทำมาหากินข้างนอก อยู่แต่ในบ้านก็รู้สึกอึดอัดเหมือนกันเนอะมาดามก็เป็นกำลังใจให้กับทุกๆวันเกิดทุกคนที่เกิดในทั้ง สามสิบเอ็ด วันเลยนะคะ ก็ตอนนี้ก็เป็นกำลังใจให้กับผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งข้ามผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยดีด้วยกันนะคะ ใช้จ่ายระมัดระวังเรารักครอบครัวเรารักคนที่เรารักก็ถือว่าดี แต่คนที่เรารักเนี่ยในที่นี้ขอให้เป็นคนในครอบครัว ถ้าคนที่เรารักเนี่ย เป็นคนนอก แล้วเรารู้สึกว่าเรารักเขา เพราะเราเข้าใจว่าเขาก็รักเรา คุณดูดีๆนะว่าเขารักคุณจริงหรือเปล่า หรือว่า เขาคือคนที่คุณรัก แต่คุณไม่ใช่คนที่เขารักก็ได้นะ เพราะฉะนั้นชาวเอ่อผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งก็ต้องระวังตรงความขี้ใจอ่อนตรงนี้แล้วจะถูกแล้วมันก็จะถูกหลอกเพราะความรักได้ด้วยเช่นกันนะคะ ก็จบคำพยากรณ์สำหรับผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งแล้วนะคะ พบกับมาดามได้ใหม่ในคลิปถัดไปสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ